สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับ มาติดตามฟุตบอลประจำค่ำคืนนี้นะครับ ผมวันนี้วันศุกร์นะครับ ฟุตบอลมีให้ติดตามเชียร์กันมากมายเหมือนเดิมนะครับ ทัศนะวันนี้จัดมาเหมือนเดิม สอง คู่นะครับ ผมก็อันดับแรกก่อนจะไปวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางสโบท็อปนะครับ ก็มีบริการดีๆมากมายนะครับ เอาใจนักเสี่ยงทายทุกท่านเลยนะครับ ที่สำคัญคือเรื่องของการเงินนะครับ ก็มั่นคงปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ถ้าเกิดสนใจสมัคร add ไลน์มาได้นะครับ ที่ add ไลน์ สี่เจ็ดแปด พี เอส จี วาย ดับเบิลยู นะครับ อ่ะวันนี้ทัศนะนะครับสองคู่จัดมาแล้วนะครับ ไปเริ่มที่คู่แรกก่อนนะครับ ก็จะเป็นเกมระหว่างชอรี่นะครับ หรือว่าชอเล่เนี่ยแหละ เจอกับวูฟแฮมตันนะครับ ในศึก เอฟ เอ คัพนะครับ ก็ คู่เนี้ยผมคิดว่าค่อนข้างใสนะ เพราะว่าเรื่องของชื่อชั้น ศักยภาพทีมนะครับ มันค่อนข้างจะ สวนทางกันมากๆเลยนะครับ เจ้าถิ่นเนี่ยชอเร่เนี่ยเป็นทีมจากลีกล่างๆเลยนะ จากลีกคอนเฟอเรนซ์นอร์ทด้วยนะครับคือเป็นลีกแบบกึ่งอาชีพกึ่งสมัครเล่นนะครับ นักเตะก็ส่วนใหญ่จะเป็นพวกเกรดล่างๆเลยเกรดแบบไม่ดีเกรด D เกรด E เกรด G เลยก็ได้นะครับ แต่ว่าวูฟแฮมตันเนี่ยเป็นทีมจากพรีเมียร์ลีกนะครับแน่นอนว่านักเตะ แล้วก็เรื่องของประสบการณ์ต่างๆ คือเหนือกว่าอย่างแน่นอนนะครับ วันนี้ คาดว่าน่าจะมีการ rotation นะ เพราะว่าเดี๋ยวสุดสัปดาห์วูฟจะต้องเจอกับเชลซี นะครับผม ไม่ใช่สิ อีกประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับจะต้องเจอกับเชลซี ก็ดูแล้ววันนี้ยังสามารถ rotation ผสมกับใช้ตัวหลักได้ เพราะว่ามีเวลาพักอีกตั้งเกือบหนึ่งสัปดาห์นะครับดูแล้วเกมนี้เน้นได้ใส่เต็มได้ และคือตอนนี้วูฟแฮมตันเองก็เป็นทีมที่ ผลงานค่อนข้าง drop ลงไปเยอะนะ ดังนั้นคิดว่า วันนี้ต้องเน้นหน่อยเพื่อที่จะเรียกความมั่นใจกลับมานะครับ วันนี้ไปเยือนก็จริงแต่ราคาเปิดมาค่อนข้างแพงนะครับ ให้วูฟแฮมตันเป็นต่ออยู่ที่ สองจุดสองห้า ต้องยิง สาม ลูกนะครับ แต่ถ้าเกิดดูจากรายชื่อตัวผู้เล่นทั้งสำรองทั้งตัวจริง ถ้าเกิดมีการยำยำรวมกันเนี่ย รวมถึงความเหนือชั้นในเรื่องของศักยภาพทีม ผมว่าโอกาสชนะทั้งสามศูนย์ก็น่าจะไม่ใช่เรื่องยากจนเกินไปนะครับ ผมมองที่ วูฟละกันนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งครับไปดูที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงเจอกับมงบิลิเย่นะครับ ก็ปารีสเป็นจ่าฝูงนะครับ ตอนนี้ สี่สิบสองคะแนนเท่ากับลิวนะ ส่วนมงเบลิเย่อยู่ที่ สิบเอ็ด นะครับ ยี่สิบแปดคะแนน ความจริงมงเบลิเย่ไม่ใช่ทีมที่อ่าเป็นรอง ปารีสแบบเยอะอะไรมากมายนักนะครับ ก็ถือว่าเป็นทีมกลางๆ บวกเป็นทีมอ่าเขาเรียกอะไรทีมชั้นนำของลีกด้วย แต่ผลงานตอนนี้ของมงเบลิเย่ไม่ดีเลยนะครับ ไม่ชนะใครมาหกเกมรวด แล้วก็หนักไปทางแพ้ด้วย ปัญหาหลักเลยคือเกมรับเสียประตูค่อนข้างจะเยอะนะครับ เฉลี่ยแล้วเนี่ย ช่วงของเกมที่ผ่านมาเนี่ยเสียแบบสองประตูต่อเกมอ่ะคือแบบเกมรับไม่ดีจริงๆแล้ววันเนี้ยต้องไปเยือนปารีสที่เล่นในปาร์คเดอะแปงแล้วก็มีแนวรุก ค่อนข้างครบด้วยตอนนี้คือแบบพวกเนย์มาร์กลับมาแล้วนะครับเอ็มบัปเป้ก็พร้อมดิมาเรียต่างๆคืออยู่กันครบเลยนะคิดว่าวันเนี้ย มงปิเลเย่กับพงอากับผลงานแล้วก็ทรงบอลที่แบบไม่แน่ไม่นอนแบบนี้คิดว่าน่าจะรอดยากนะครับ ผมคิดว่าสามคะแนนน่าจะตกเป็นของปารีสอย่างแน่นอนนะแต่ จะชนะขาดเกินกำแพงไหมต้องลุ้นกันเพราะว่าวันนี้เรทเปิดมาสูงนะที่สองประตูสองลูกนะครับยิงสองเชียร์ฟรียิงสามถึงได้เต็ม แต่ถ้าเกิดต้องเชียร์จริงๆก็ยังต้องเลือกเชียร์ปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับ สรุปแล้วนะครับสองคู่วันนี้ผมให้มองไปที่ ในส่วนของวูฟแฮมตัน แล้วก็ปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับผมอ่ะก็ฝากกันเอาไว้เท่านี้นะครับ ก่อนจากกันย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับทางสโบท็อปนะครับ มีบริการดีๆมากมายเอาใจนักเสี่ยงทายทุกท่านเลยนะครับที่สำคัญคือเรื่องของการเงินมั่นคงปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับผมถ้าเกิดสนใจ สมัครแอดไลน์มาได้นะครับที่แอดไลน์ สี่ เจ็ด แปด พี เอส จี วาย ดับเบิลยู นะครับ สวัสดีครับ